Day, every hour is just green news.
โดยจักรยานไฟฟ้า แอล เอ E-Ride
เวลาที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ ถามอะไรพี่เจ๊แหม่มหรือว่าอยากจะรู้อะไรเนี่ยพี่เจ๊แหม่มเป็นคนที่มีความรู้รอบด้านนะคุณผู้ฟัง
อืม
เรื่องยาถามเขาได้เขาเป็นคนที่ใช้ยาเป็นเออนะคะ
ใช่ อ่า
ถามเรื่องศัลยกรรมความงามอะไรเงี้ยได้
ชุดใหญ่
เออชุดใหญ่มีดหมออะไรเงี้ยรู้หมดแล้วถามเรื่องไสยศาสตร์ไม่ผิดหวังจ้า
<laughs> เพิ่งอันนี้เพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่ม
<laughs> เออเป็น
อ๋อเพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการ
อ่าใช่เป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นหลักปฐมปฐมปฐมบทใช่ไหมฮะเพิ่งเริ่มเรียนนะ
อ่า อ๋อแบบ อนุบาลอนุบาลว่างั้นเถอะเอ
อะไรอย่างนี้อ่าอืม
อนะคะถามเรื่องทองยิ่งรู้ใหญ่เลยเออทองช่วงนี้เป็นไงคะ
ค่ะ ก็ทรงๆนะฮะ
ทรงๆ
ทรงๆก็ก็บอกว่าแนวโน้มจะดีขึ้นแต่มันก็ยังตอบไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะดูอาการไม่ค่อยดีเหรอคะ อืม อ๋อนะคะอ่ะสมาคมค้าทองคำค่ะพูดถึงกรณีที่ราคาทองคำมีความผันผวนในตอนนี้
อืม อืมอืม
อย่างเมื่อวานนี้บอกว่าปรับเพิ่มขึ้นห้าสิบบาท
อืม
อืมเอ่อปรับเพิ่มขึ้นเพราะว่าราคาทองคำโลกปรับเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ เจ็ดถึงแปด ดอลลาร์สหรัฐแต่สาเหตุที่ทำให้ราคาทองในประเทศปรับเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าค่าเงินบาทเริ่มแข็งค่าขึ้น
อืม
แต่ยังไงก็ตามค่ะตอนนี้นะคะทางสมาคมค้าทองคำเขาก็แนะนำนะคะให้นักลงทุนรอรออดใจรอหน่อยรอดูสถานการณ์สัก
อ่า
สองสาม วันเออเนื่องจากว่ามีเรื่องของเศรษฐกิจที่มันเป็นประเด็นอยู่ซึ่งมันก็ส่งผลต่อราคาทองในช่วงนี้
อ่า ที่ยุโรปใช่ไหม
นะคะ เอ่อคือเรื่องของการประชุมผู้นำกลุ่มประเทศ จี ยี่สิบ แล้วก็มาตรการที่จะออกมาไม่มีอะไรบ้างของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ
อืมอืม อืมอืม
คือสองเหตุการณ์นี้มันก็ส่งผลต่อจิตวิทยาในการลงทุน
อืม
คือเรียกว่ากลายเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในตอนนี้เออเพราะฉะนั้น
อ่ะ ตลกเนอะความเชื่อมั่นแต่มากดดันราคาทองซึ่งบอกว่าเออมันก็แปลกดีไม่ต้องต้องเออถูกถูกถูกเออเมื่อก่อนไม่เคยรู้ไงพอว่าโอ้เกี่ยวกันด้วยว่ะอะไรอย่างงี้เออ
เออ มันเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลย เออ เออนะคะทีนี้ก็มีคนที่เขาเรียกว่าอะไรเล่นทองคำ Gold Future
อืมอืมพวกเป็นกองทุนทองหรือ
เออคือเหมือนเป็นแบบสัญญาซื้อขายล่วงหน้าสินค้าพวกแบบทองคำอะไรเงี้ยนะคะคือเขาบอกว่าคนที่ต้องการเล่นตรงนี้เนี่ยเขาก็แนะนำนะคะว่าให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ
อ่าอะไรเงี้ยเออเอออ่าฮะอ่าอืม อืม อืม
เออเนื่องจากว่า Gold Future ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะ
อืม
ซึ่งถ้านักลงทุนสามารถเอ่อรับความเสี่ยงตรงนี้ได้โอ้ยฉันรับได้สบายมาก
ก็เต็มที่
ก็เต็มที่จ้ะจัดหนักเลยสามารถเข้าลงทุนได้แต่ถ้าคิดว่าโอ๊ยรับไม่ได้หรอกความเสี่ยงตรงนี้
อืมอืมอืม
ความผันผวนเนี่ยอย่ามายุ่งก็หยุดก่อนเอออย่าเพิ่งไปลงทุนเลย
อืม อืม เพราะว่ามันผันผวนจริง
ใช่
แต่ช่วงนี้มันผันผวนจริงคือแบบตามข่าวแต่ละวันก็จะเห็นว่าขึ้นห้าสิบเออลงสามร้อยขึ้นอีกสองร้อยห้าสิบ
อืม เดี๋ยวปรับขึ้นปรับลงเดี๋ยวปรับโอ้โห
อะไรก็ไม่รู้อืมอืม
ตามในแต่ละวันไม่ไหว
ไปเล่นน้ำมันดีกว่า
เออพี่เขาก็ไปทั่วเหมือนกันเนี่ย
ไปเล่นน้ำมันดีกว่ารวยเร็วดิ
พี่เขาไปทุกอย่างเลยนะเนี่ย อันนี้ไม่ทราบใครแนะนำคะพี่คะแหม
นะเรียนรู้เป็นความรู้รอบตัวฮะต้องต้องรู้ไว้บ้างนะฮะ
เป็นความรู้ อืมนะคะ
อ่าก็ต้องให้เงินมันทำงานแทนเราบ้าง
เออแหมเดี๋ยวน้องทำงานแทนให้ก็ได้
อ่า <laughs>
<laughs> แต่ใช้เงินพี่นะ
นะค่ะ
เออนะคะก็ติดตามกันแล้วกันเนาะคนเล่นทองนะคะส่งท้ายกันค่ะช่วงนี้โอ้เรื่องจริงของความรักค่ะเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของเพลงรักจากเรื่องจริง
ครับอืมใช่ใช่ อืม อืม
บนเวทีที่แบบแต่ละคนนี้รอคอยมาก
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรียลิตี้ทางความรู้สึกนะ
โอ้
อืม
ยนะคะ Green Concert นะคะหมายเลขสิบห้า
ใช่
Club Friday based on True Story นะคะตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเริ่มแถลงข่าวกันแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้มีแถลงข่าวใช่ใช่ใช่
นะคะอ่ะถ่ายทอดเพลงเพราะนะคะโดยออฟปองศักดิ์ลิเดียกันนภัทรเป้วงไม้ป๊อปปองกูลเอ่อนิวจิ๋ว
อืม อืม
หนูนานะคะแอนทิติมาเอกกี้นะคะเอิญพิยดาหมอเอิญนะคะแล้วก็ป๊อตธนชัย
อืม ฮะ ครับ
สองรอบนะคะเราแต่สะดวกเลยสะดวกสองรอบไม่ได้น่าเกลียดนะจ๊ะ
อืม
ยี่สิบห้าและยี่สิบหกสิงหาคมนี้นะคะ Royal Paragon Hall
กำลังจะบอกว่าเพลงบางเพลงมันฟังรอบเดียวไม่ได้นะคุณ
จริง
มันต้องถูกดึงออกมาอีกหลายๆรอบ
เอองั้นพี่จะหมายความว่ามีบางเพลงฟังรอบเดียวได้เหรอคะ
ไม่ใช่สิกำลังจะบอกว่าคือเป็นไหมล่ะบางทีจบไปแล้วเราอยู่สุดอุ้ยตายแล้วฉันยังอินอยู่เลยจะไปดูอีกรอบนึงดีกว่ามีอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะฉันเป็นนะเออเออฉันเป็นนะอืม
เป็น เออ ใช่เป็นนะคะอ่ะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะเริ่มจำหน่ายบัตรกันที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาราคาบัตรนะคะ สองพันห้าร้อยสองพัน
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะคะรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้มูลนิธิโรงพยาบาลศรีธัญญา
อืมฮึ
คือไปช่วยเยียวยาชีวิตบอบช้ำของผู้ป่วยจิตเวช
ถูกต้อง
นะคะก็เอ่อเนี่ยแหละ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท กรีนเวฟ ดอท เอฟ